กลับมาที่ตัวอย่างเดิมนะครับผมเราจะทำตัวศัตรูแล้วก็ทำตัว เจ้า Pathfinding ของมันนะครับ เราจะมาที่โฟลเดอร์เดิมคือ sprite นะครับ เราไปหา enemy มีหลายตัวเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเอาตัวไหนดีขอดูก่อนนะตัวนี้ชื่อยังไง ดูรูปมันก่อน เป็นปูนะครับ ตัวนี้เป็นปู jumper idle ไม่รู้คือตัวอะไร อันนี้นะครับสองคือ octopus อ่าไม่นี่ตัวนี้น่าจะน่าน่าสนใจนะครับ crab idle เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมใช้ตัว octopus แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะหนึ่งสองสามสี่ครับผมเสร็จแล้วผมไปดาวน์โหลดตัวลิงก์หนึ่งนะครับผมเป็นลิงก์ตัว Sprite Sheet นะครับ ผมใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่าตัวนี้แล้วกันนะฮะ online online Sprite Sheet นะครับ Sprite Sheet Cutter มันก็จะตัดภาพตัดภาพมาเป็นตัว แบบนี้นะครับหนึ่งประมาณเจ็ดรูปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดรูปนี่เป็น Sprite Sheet นะครับทายแล้วมันระเบิดได้ โอเค เราจะ add new object เข้าไปครับผม add new object เข้าไป สิ่งแรกเลยผมจะเพิ่มนะครับ ผมจะ new object from scratch ครับ ไปที่ sprite ครับผม sprite แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า enemy นะครับ enemy add enemy ครับ loop loop แล้วก็ add sprite เข้าไปครับผม น่าจะชื่อว่า ตัวนี้นะครับมาละ png sprite enemy octopus ได้ละนะครับ ได้ละรอมันอัปโหลดขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็จะได้ตัว animate ขึ้นมา นี่เป็น loop ด้วยนะครับ เป็น loop ด้วย collision ครับ ประมาณนี้แหละ นี่แหละ ไม่ต้องแก้อะไรมาหรอก เอาอย่างนี้แหละ collision นะครับ เวลา preview ก็จะเห็นว่ามันจะดึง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 อย่างนี้นะครับ โอเค กด apply นี่คือ enemy มาแล้วสองตอนระเบิดเอาไว้ก่อน แต่เดี๋ยวค่อยค่อยทำนะครับ ถ้าทำก็ไม่เป็นไรนะครับ explosion explosion เดี๋ยวค่อยมาใส่แล้วกันนะครับ explosion ตอนระเบิด ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ ไฟล์นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนที่มันตายอาจจะยิงให้มันหายไปก่อนแล้วค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ explosion ตู้มระเบิดนี่โอเค จบเป็นรูป preview ตู้มระเบิดนะครับ โอเค apply เรามี explosion มี enemy แล้วนะครับ ใน enemy คลิกขวา edit behavior ครับ อยากจะให้เพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไป search new behavior เลย หาคำว่า anime animation ตัวนี้ได้นะ animate back and and forth movement นะครับหนึ่งตัว install ให้เรียบร้อย นะครับสอง pathfinding ครับ pathfinding pathfinding ผมจะขออนุญาตไม่ rotate มันไม่ rotate มันนะครับ เอา rotate ออก apply นะครับ pathfinding ไม่ rotate ทุกอย่างแล้วพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัว main scene นะ main scene ตัวนี้คือ event ผมจะย่อไว้ player สร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา event group ชื่อ enemy Edit เปลี่ยนสีมันหน่อย Enemy ก็เป็นสีแดงแล้วกัน จะได้ง่ายนะครับ Enemy โอเค เรามาเริ่มต้นคือ Enemy นะครับ คลิกขวา Add Sub Event ครับผม เลือก Enemy นะครับ ถ้า Enemy search คำว่า distance ไม่ดิ มันต้อง distance between object ว่ะตัวที่สองคือ player enemy distance between two object นะครับ เลือก player นะครับ distance ระยะประมาณสัก สองร้อย แล้วกัน สองร้อย ถ้า enemy ระยะของเข้าใกล้ player แล้วต่ำกว่า สองร้อย คือเข้าใกล้มากๆนะครับ ให้มันวิ่งหาเราครับ ก็เอาเลย enemy ก็จะต้องเป็นแบบ activate แล้วกัน activate and deactivate activate นะครับ activate ตัว enemy เป็น no ก่อนเป็น no ก่อน activate behavior นะครับ pathfinding ไม่ใช่ต้องเป็น animate ขอขออภัยนะครับ ขออภัยนะผมขออนุญาตลบก่อน activate activate เอาตัวไหนดี enemy มันยังไม่มีตัว animation เนาะ pathfinding จริงๆ ผมจะต้องใส่ animation อะไรไว้ให้มันก่อน back forward mirror movement นะครับ มันจะต้องทำ mirror movement ให้ได้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ enemy ก็เดี๋ยวค่อยมาใส่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะ จริงๆ มันต้องมันต้องไม่เป็นเนาะมันต้อง move นะครับขออภัยนะ ผมว่าถ้าเข้าใกล้แล้วมันต้อง move นะครับ ดังนั้นก็คืออาจจะต้องมีการ create ตัว animate back and forward mirror movement อ๋อใช่ ผมยังไม่ติดตั้งมันนะครับ ขออภัยกลับไปนี่ก่อน main scene เมื่อกี้ผม import ผม import แค่ pathfinding คลิกขวา behavior นะฮะ ไปที่ add new behavior ครับ ผมจะไปเอา animate ตัวนี้มา เนี่ยผมติดตั้งมาแล้วเนี่ย animate back and forth mirror นะครับ แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ เพิ่ม platform character แต่แต่นะครับ มีแต่นะ เอา default control ออก เพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ enemy นะ มันไม่ใช่ enemy default control ออก ให้มันเดินช้าๆหน่อย เดินสัก สี่ร้อย max speed เออประมาณนี้แหละ ให้มันเดินช้านะครับ enemy ลากมาปล่อย ลากมาปล่อยตรงนี้นะครับ ส่วน player ก็ไปอยู่ตรงนู้น ลากไปไกลๆตรงนู้นนะครับ ถ้า player เข้ามาใกล้ enemy enemy ก็จะเดินเข้าไปหา player นะครับ ขออนุญาตขยายแล้วกัน จะได้ยิงง่ายๆขึ้น ประมาณนี้นะครับ ลากมาปล่อยนะครับ โอเค เหมือนเดิมคำสั่งเดิมนะครับ enemy ถ้าเข้าใกล้ปุ๊บ ให้ enemy ให้ deactivate activate behavior enemy ในส่วนของ animate นะครับ เป็น no นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ move กับ Move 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 เอ่อ move to a position นะคิดว่าน่าจะใช่นะ move ไปที่ object ที่ต้องการจะ move นะครับ ไปที่ player นี่ player x และ player y โอเค แล้วก็ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ enemy มันต้องโดนกระสุนแล้วตายเนาะ add sub event นะครับ ถ้า enemy collision with bullet collision bullet นะครับ yes ถ้า enemy ถูก bullet นะครับ ให้มันเล่นอะไรบางอย่างก็ให้มัน create ครับ หนึ่งคือลบ enemy ครับ คือ enemy ก็ลบไปเลย destroy enemy ไม่ดิต้องให้มันนี้ก่อน uh, create นะ create object นะครับ other action object ครับ ให้ create an object นะครับ create อะไร create explosion ที่ enemy x คือให้มันระเบิดตรง enemy x นะครับ แล้วก็ enemy y explosion ระเบิดขึ้นมา enemy x enemy y นะครับ แล้วค่อยทำลาย enemy ครับ destroy destroy delete delete นี่ delete ผมไปจำ delete ไหม delete object enemy ครับ ระหว่าง delete object enemy ปุ๊บ คุณค่อยไปเขียนตัว spawning เวลาเนาะให้มันเคลียร์ตัวเจ้า explosion นะครับ ให้ explosion มันหายไปตอนนี้คือ explosion จะระเบิดเป็น loop นะ จะระเบิดเป็น loop กด preview ครับ ทดสอบการเดินเข้าใกล้ก่อน ถ้า สองร้อยนี่เข้าใกล้ประมาณหนึ่งครับ เข้าใกล้ สองร้อย มันจะเดินมาหาเราประมาณหนึ่งนะเดินเข้าใกล้มันจะวิ่งหาครับ นี่มาละ กระโดดหลบนะครับ กระโดดหลบไปเลย ยิงระเบิดตายนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวเกมก็แค่นี้ครับผม